ถ้าคุณกำลังมองหาตัวละครซับ damage นอกสนามธาตุน้ำแข็ง ที่สามารถแปะน้ำแข็งได้ตลอดเวลา damage ส่วนตัวแรง ตัวละครที่สามารถลดต้านทานธาตุน้ำและน้ำแข็งแบบขี้โกงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวละครที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวละครทั้งหมดในทีมได้ ตัวละครที่สามารถทำอาหารแบบพิเศษให้กับ ไอ ดี ของคุณ สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในไกด์ Escoffier เชฟผู้โด่งดังประจำภูมิภาคฟอนเทน และสรุปการเล่นแบบเข้าใจง่าย ไกด์เป็นเพียงแนวทาง ไอ ดี ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะงั้นปรับใช้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ Escoffier อดีตหัวหน้าเชฟโรงแรมเดบอร์ด และเป็นผู้บุกเบิกการทำอาหารเชิงเทคนิค ที่มีฉายาแห่งเกียรติยศว่าแม่ทัพขนมหวาน ผู้มีมาตรฐานในการทำอาหารที่เข้มงวดอย่างยิ่ง ตัวละคร ห้า ดาวธาตุน้ำแข็ง ใช้หอกเป็นอาวุธ สายซับ damage นอกสนาม damage ส่วนตัวแรง สามารถลดต้านทานธาตุน้ำแล้วก็น้ำแข็ง แบบเบิ่มๆ เยอะที่สุดในเกม healer ที่สามารถเติมเลือดให้กับทีมที่เล่นคู่กับฟูริน่าได้สบาย ความสามารถโดยรวมระดับ top meta ต่อมาเป็นการแนะนำสกิลและวิธีการเล่นของ Escoffier การโจมตีปกติไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลย สกิลธาตุหรือสกิล E สามารถใช้ได้ สอง แบบนะครับ คือการกดแตะและก็กดค้าง กดแตะเปิดใช้งานกลไกทำอาหารอเนกประสงค์ สร้างความเสียหายน้ำแข็งวงกว้างแก่ศัตรู แล้วก็กลไกทำอาหารนะครับ จะเคลื่อนที่ตามตัวละครที่ต่อสู้ แล้วก็ยิงไอติมใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้นะครับ เป็นระยะสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็ง สกิลธาตุเนี่ยอยู่ได้ ยี่สิบ วินาที แต่ cooldown แค่ สิบห้า วินาที หมายความว่าเราสามารถแปะน้ำแข็งได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็ไอติมที่ยิงใส่ศัตรูนะครับ มันก็แรงมาก หัวแตกกันได้เลยทีเดียว พลังปฐมภูมินะครับ สสาร ใช้แก้ puzzle หรือปริศนาต่างๆในเมืองฟอนเทนได้ หรือสู้กับ monster นะครับ ที่แพ้ทางพลังของสสารได้ด้วย กดค้าง โหมดอาหารด่วนทันใจ เมื่อเราใช้การโจมตีธาตุใส่กลไกทำอาหารจนเกจเต็ม จะสามารถผลิตอาหารสุด limited ซึ่งในเกมมีแค่น้องเท่านั้นที่ทำได้ แล้วก็มีอาหารระดับ ห้า ดาวสุดโกง เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวละครในทีม สามร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วย แล้วก็ความแรง critical ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาหารมีประมาณ สามถึงหก เมนูเลยนะครับ แล้วก็จะสุ่มไปเรื่อยๆตามดวงของเรานั่นเอง อาทิตย์หนึ่งจะมีจำนวนจำกัดในการผลิตอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีตัวละคร Escoffier ก็อย่าลืมมาทำจน เอ่อ มันหมดโควต้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เป็นสื่อเวท จะธาตุอะไรก็ได้เนี่ย ก็เอาสามารถเอามายิงใส่กลไกทำอาหารได้เลย ท่าไม้ตาย สกิล Q ใช้ทักษะมีดสร้างความเสียหายน้ำแข็งวงกว้าง แล้วก็ฟื้นพลังชีวิตให้ตัวละครทั้งหมดในทีม ปริมาณการฟื้นฟูขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของ Escoffier สกิลติดตัวหรือพรสวรรค์ติดตัวที่หนึ่ง หลังจากใช้ท่าไม้ตายจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวละครที่ยืนสนามทุก หนึ่ง วินาที ต่อเนื่อง เก้า วินาที ปริมาณการฟื้นฟูเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดยี่สี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Escoffier พรสวรรค์ติดตัวที่สอง ถ้ามีตัวละครในทีมเป็นธาตุน้ำหรือน้ำแข็ง เมื่อสกิลธาตุหรือท่าไม้ตายของ Escoffier โจมตีถูกศัตรูจะลดต้านทานน้ำและน้ำแข็ง หนึ่ง ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ตัว สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วินาที หมายความว่าถ้าเราเล่นทีมที่มีตัวละครแค่ธาตุน้ำหรือน้ำแข็งนะครับ สี่ ตัวไปเลย เราได้ลดต้านทานแบบขี้โกงไปเลย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเวอร์มากๆนะครับ แล้วก็มันลดต้านทานตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าสกิลธาตุของ Escoffier เขาแปะน้ำแข็งตลอดเวลาแล้ว uptime ของสกิลธาตุมันคือแบบมีกดใช้ได้ตลอดนะครับ คือโกงมากๆ พรสวรรค์อรรถประโยชน์ สกิลธาตุเมื่อกดค้างเป็นโหมดทำอาหารนะครับ อาทิตย์หนึ่งจะมีจำนวนจำกัดในการทำอาหาร เวลารีเซ็ตจะรีเซ็ตทุกวันจันทร์นะครับ เวลาตีสามของประเทศไทยนะ แล้วก็รีเซ็ตพร้อมพวกบอสรายสัปดาห์หรือว่าเควสรายสัปดาห์เลยนะครับ ถ้าใครมีน้องก็อย่าลืมทำอาหารทุกอาทิตย์ให้ครบจำนวนด้วยนะครับ ตัวอย่าง gameplay นะครับ ก็คือเล่นง่ายมากๆ กดสกิลธาตุนะครับ แล้ววน rotation ได้เลย ถ้าใครเล่นคู่กับฟูริน่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีเล่นนะครับ นี่ set up ตัว buff นอกสนามนะครับ Escoffier นะครับ อี คิว แล้วสลับตัวได้เลย
ついついみめよ。契約を果たせ。
นี่ครับ แล้วก็วน rotation แบบเดิมได้เลย
冷凍の時間、手加減なしよ。
ลำดับการอัพสกิลนะครับ damage หลักๆจะมาจากสกิลธาตุ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้อัพสกิลธาตุลงมงไปได้เลยนะครับ เลเวลสิบได้เลยแรงมากๆ ถ้าไม่ตายนะครับ เพื่อนๆก็อัพตามมา ใครที่เล่นคู่กับฟูริน่านะครับ healer ของเขาเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำให้อัพถ้าไม่ตายด้วย ส่วนการโจมตีปกติไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องอัพก็ได้ อาวุธสำหรับ Escoffier นะครับ ดีที่สุดก็เป็นหอกประจำตัวของเขานั่นเอง แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นหอกของนาเชนเหอนะครับ ที่เป็นหอกพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนใครไม่มีก็ใส่แบบผมได้ เป็นหอกที่ให้อัตราคิหรือว่าความแรงคินะครับ ใครมี Staff of Homa เนี่ยก็สามารถเอามาใส่ได้เหมือนกัน เพราะว่า base พลังโจมตีพื้นฐานสูงนะครับ แล้วก็ได้ความแรงคิที่อยู่ใน tier กลางเหมือนกัน ใครไม่มีก็ใส่เป็นหอกที่ได้อัตราคิก็ได้ครับ ความแรงคิอื่นๆใส่ได้หมดเลยเช่นกัน หรือว่าจะเป็นหอก Skyward ที่ได้ฟื้นฟูพลังงานก็สามารถใส่ได้เช่นกัน ส่วนใครไม่มี ห้า ดาวสามารถใส่หอก Battle Pass หรือว่าหอก Black Keep ได้นะครับ ที่ได้อัตราคิความแรงคิหรือใครมีหอกกิจกรรมนะครับ ก็สามารถเอามาใส่ได้เช่นกัน เพราะว่าหอกอันนี้นะครับ เมื่อสกิลธาตุเนี่ย เราใช้สกิลธาตุนะ มันจะได้พลังโจมตีเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมได้ฟื้นฟูพลังงานด้วย ถ้าเกิดว่าใครมีก็สามารถเอามาใส่ก่อนได้เช่นกันนะครับ เซต Artifact นะครับ ดีที่สุดผมแนะนำ สี่ Golden Tube เซตเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเซตนี้เนี่ย damage ส่วนตัวของ Escoffier แรงขึ้นมากๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากใส่อีกเซตหนึ่งก็มีนะครับ อ่า เช่นเซตสี่ Blizzard นะครับ อืม สี่ Blizzard จะได้ความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ได้อัตราคีเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าเทียบกันกับ Golden Tube อะ Golden Tube จะแรงกว่าเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากให้น้องเก่งมากที่สุด ผมแนะนำเอ่อ Golden Tube damage ส่วนตัวของ Escoffier มันแรงนะครับ อย่าดูถูก damage น้องนะ คือแรงมากจริงๆ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แนะนำ Blizzard เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากว่าจะเงื่อนไขครบ มันก็ต้องติด freeze ด้วย ติดติดแช่แข็งนะครับ ซึ่งบอสในเกมมันติด freeze ไม่ได้ ติดแช่แข็งไม่ได้นะครับ อืม ส่วน Golden Tube เนี่ย เงื่อนไขก็คือสกิลธาตุมันแรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานง่ายและก็ดี ผมแนะนำ Golden Tube นะครับ ออปชันสำหรับ Artifact นะครับ นาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ถ้วยโบนัสความเสียหายธาตุน้ำแข็ง หมวกอัตราคิหรือว่าความแรงคินะครับ ออฟลองให้เพื่อนๆหาอัตราคิความแรงคินะครับ พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังงาน ฟื้นฟูพลังงานผมอยากให้ทำไว้สัก หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพื่อนๆก็ไป balance stat ให้ดีนะครับ Status นะครับสำหรับน้องก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สำคัญทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เพื่อนๆจะทำได้นะครับ อัตราคีความแรงคีนะครับ ก็อัตราคีสัก หกสิบ ขึ้นไปนะครับ ผมว่าโอเคแล้ว ความแรงคีก็มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ฟื้นพลังงาน อันนี้สำคัญเวลาเล่นคู่กับฟูริน่านะครับ ผมแนะนำ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไป อันนี้เดี๋ยวผมจะไปแก้ Artifact อีกทีนะครับ อืม แล้วก็ถ้วยโบนัสความเสียหายธาตุน้ำแข็งนะครับ มันจะแรงกว่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ใส่ถ้วยโบนัสน้ำแข็งนะครับ ตัวอย่างการจัดทีมนะครับ ทีมที่ดีที่สุดแน่นอนว่าเป็นทีม ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุน้ำนั่นเอง เอาธาตุน้ำแข็งก่อนนะครับ อ่า meta ปัจจุบันก็จะเป็นคามิสโตะอายากะนะครับฟูริน่า escoffier แล้วก็เชินเหอนะครับ ซึ่งวันนี้เขาปล่อย diff ตัวละครใหม่นะครับ เป็น ดี พี เอส ยืนสนามนั่นก็คือสเกิร์กนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะอวยสเกิร์กนะครับ ต้องการทีมที่แรงที่สุด ผมก็ขอไว้เลยนะครับ ว่าน่าจะเป็นฟูริน่า escoffier แล้วก็เชินเหอนี่แหละ เราสามารถเปลี่ยน ดี พี เอส น้ำแข็งได้นะครับ จากอายากะเป็นตัวของการยูก็ได้นะครับไลฟ์ลี่ก็ได้ นะอ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นสเกิร์กได้เช่นกัน ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามานะครับ อันนี้เพื่อนๆก็รอติดตามกันได้เลย ตัวอย่าง gameplay ของทีมคุณหนูอายากะนะครับ ก็เล่นเหมือนกันนั่นแหละนะ เซตตัว buff นอกสนามให้เสร็จ แล้วก็เล่นตัว ดี พี เอส เลยนะครับ
世界を熱狂の渦に。
Escoffier อี คิว นะครับ
礼法の時間よ。目も舌もワン。
ก็สลับตัวได้เลย
念の表情、律令に従え。未熟者め。
ทีมต่อมานะครับก็เป็น ดี พี เอส ธาตุน้ำ อย่างเช่นพี่นิวิเลตนะครับฟูริน่า escoffier แล้วก็คุณยายซิลลารี ตรงนี้เพื่อนๆสามารถสับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ สล็อตของนิวิเลตเปลี่ยนเป็นอายาโตะก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นชายก็ได้ หรือสล็อตของเอ่อซิลลารีนะครับ ถ้าเราไม่อยากได้ตัวละครโล่ เราสามารถเปลี่ยนเป็นเย่หลานก็ได้นะครับ หรือซิงชิวก็ได้อ่าโรซาเลียก็ได้ครับอืมซิงชิวก็ได้ เอ้ยไม่ใช่ซิงชิว น้องชื่อชงยุน อ่า เคยะก็ได้นะครับ ตัวของชาลอตก็ได้นะ หรือตัวของเลลาก็ได้ อ่า ตัวละครโล่สี่ดาว อ่า เลลาก็ได้ครับ หรือจะตัวของไดโอนาก็ได้นะ เล่นได้หลากหลายมากสำหรับตัว ดี พี เอส ธาตุน้ำ เดี๋ยวผมเล่นเป็น เอ่อ คุณพี่อายาโตะแล้วกัน
ほんの余興。
ตัวอย่าง gameplay นะครับของ ดี พี เอส ธาตุน้ำ ก็เล่นเหมือนกันเลยกับธาตุน้ำแข็ง ก็คือ set up ตัว buff ให้เสร็จ
お披露目だ。光り輝くがいい。
Escoffier อี
ネオ ソウル、最高の一品よ。糸よ、工作せよ。
คิว นะครับ สำหรับตัว ดี พี เอส หลักเราเล่นได้เลย อ่า แล้วก็วน rotation แบบเดิมได้เลยนะครับ
世界を熱狂の渦に。じゃじゃん。食弁。
สำหรับทีมอื่นๆนะครับ ถ้าเราไม่สนใจ passive ลดต้านทานธาตุน้ำกับน้ำแข็งเนี่ย เราก็สามารถใส่น้อง Escoffier ไปในทีมอื่นๆได้ อย่างเช่นทีมที่ต้องการ healer นะครับ สามารถหยิบเอ่อ Escoffier ไปใส่ได้เลยนะ เป็น damage ได้ด้วย เป็น healer ได้ด้วยนะครับ หรือทีมที่ต้องการตัวแปะน้ำแข็ง ก็สามารถหยิบ Escoffier ไปแปะน้ำแข็งได้เช่นกัน
てくよ。
ตัวอย่างนะครับ ทีมมาวิกา ถ้าเราต้องการแค่เอาน้องไปแปะน้ำแข็งเนี่ย ก็สามารถใส่ได้เช่นกัน ทีมของน้องก้าหมิงนะครับ ก็สามารถใส่เบนเนตฟรีนะ escoffier ได้เช่นกัน หรือว่าจะเล่นคู่กับน้องฮูเต่าก็ได้นะครับ กรณีที่เราต้องการแปะน้ำแข็งก็กดแค่สกิลธาตุอย่างเดียวก็ได้ ถ้าไม่ตาย healer ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ หรือเราจะเล่นคู่กับอเล็กคิโนก็ได้ครับ เบนเนตฟูริน่า แล้วก็ escoffier ทีมระเหยละลายผมก็เอาอเล็กคิโนเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ อ่า มาถึงเราก็ set up ตัว buff เหมือนเดิมเลย อี คิว นะครับ แล้วก็สลับ rotation ได้เลย
みんなは俺が守る。煩悩だな。権限。月のように永遠に。
ทีมของชาสกาก็ได้เช่นกันนะครับ ฟูริน่า escoffier เบนเน็ต คือแรงมากๆเช่นกันนะครับสำหรับทีมของชาสกา ตัวอย่าง gameplay นะครับของชาสกา ก็เล่นเหมือนกันนะครับ set up ตัว buff ให้เสร็จ
僕をたたえよ。世界の熱狂の
อี คิว นะครับ แล้วก็สลับตัวได้เลย
みんながそばにいてくれるわ。
เสร็จแล้วนะครับ เราก็วน rotation แบบเดิม
歌え、僕の名のもとに。
冒険だ冒険。みんなは俺が守る。
เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวน้อง Escoffier ช่วงนี้ผมก็แอบไปส่องคอมมูนะครับ ก็มีแบบดราม่าเกี่ยวกับชุดของน้องที่ออกจะเซ็กซี่ไปหน่อยนะครับสำหรับเช็คแต่งตัวไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับคิดว่าเฮ้ยมันเป็นโลกแฟนตาซีมันเป็นโลกของเกมนะครับ การแต่งตัวที่มันอาจจะไม่สมเหตุสมผลหรืออะไรอย่างนี้ผมก็มองว่าเอิ่มอย่าไปซีเรียสหรือว่าอย่าไปจริงจังขนาดนั้นนะครับ มันจะทำให้คอมมูดู toxic เปล่าๆนะครับ กับดราม่าแบบเรื่องที่ผมคิดว่ามันก็แบบไม่ได้แบบน่าใส่ใจขนาดนั้นนะสำหรับตัวผมนะครับ อืม ผมอยากให้ทุกคน enjoy แล้วก็สนุกไปกับเกมมากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกไม่โอเคไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้นะ ไม่ต้องแบบว่าด่ากันนะครับ อืม อยากให้รักกันมากกว่าเนาะ คอมมูมันจะได้น่ารักแล้วก็เป็นเกมที่เราเล่นแล้วเราผ่อนคลายนะครับ ดีกว่ามาเครียดแบบเรื่องดราม่าอะไรอย่างนี้ สำหรับความสามารถของน้อง Escoffier นะครับ ผมมองว่ามันเป็นตัวที่จะเปลี่ยนเกมไปเลยนะ มันยกระดับตัวละครไปอีกขั้นหนึ่งเลย ตัวละครที่ damage นอกสนามแรงนะครับ ลดต้านทานได้ด้วย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่ใช่น้อยๆนะครับ อ่า ปกติมันก็จะเป็นหน้าที่ของตัวลมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นทั้ง damage นอกสนาม เป็นทั้งตัวลดต้านทานได้ด้วย ไม่หนำซ้ำน้องยัง healer ได้อีกนะครับ เล่นคู่กับฟูริน่า heal สู้ฟูริน่าได้สบาย เพราะน้องฟูริน่าเขาจะดูดเลือดเพื่อนๆในทีม Escoffier มาปิดได้เลยนะครับ เป็นธาตุน้ำกับน้ำแข็งอีกได้ลดต้านทานครบเงื่อนไขนะครับ คือแบบโอ้โห น้องคือมันยกระดับความสามารถของตัวละครไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีความสามารถพิเศษในการทำอาหารพิเศษให้กับ ไอ ดี ของเราด้วยนะ ใครที่เป็นสายสะสมของ Limited เนี่ยห้ามพลาดเลยกับตัวน้อง Escoffier นะครับ ส่วนตัวผมแบบ อืม ต่อให้เราไม่เล่นทีม freeze หรือทีมที่เราจะเอาไปลดต้านทานธาตุน้ำหรือน้ำแข็งอะครับ damage ส่วนตัวของ Escoffier ก็แรงอยู่ดีนะ ต่อให้เราไม่สนเรื่อง passive ลดต้านทานนะ ก็ยังแรงแปะน้ำแข็งได้ถี่นอกสนามในเกมตัวที่แปะได้ถี่กว่าน้องก็ไม่ค่อยมีนะครับ หรือจะไม่มีเลยนะ มันใช้งานยาก อ่ะ Escoffier กดสกิลธาตุแปะได้ตลอดเลย แล้ว uptime มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น โอ้โห ดีแค่เราเอามาแปะน้ำแข็งนอกสนามในทีมอื่นๆ ก็ดีมากๆแล้วนะครับ เป็น healer ได้ด้วย อ่า ปกติ healer ก็จะ damage ไม่ได้แรงนะครับ เป็น healer ก็ healer เลย อันนี้แบบ damage ก็ได้ healer ก็ดีนะครับ ลดต้านทานได้อีก คือครบเครื่อง เพราะฉะนั้นใครที่ลังเลว่าจะกดไม่กดดี กดเถอะ ด้วยประการทั้งปวงนะครับ อีกอย่างน้องน่ารักด้วยนะครับสำหรับนะครับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวน้อง Escoffier ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้นะ หรือว่ามีทีมอื่นๆที่อยากจะมาแชร์แล้วผมไม่ได้พูดถึง ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองไปเล่นตาม สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบ Genshin Impact ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย